ดอกบัวหลวง นอกจาก มีไว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธองค์แล้วยังมีคุณประโยชน์อีกมากมาย ก็ยังสามารถนำมาใช้เป็นยาเพื่อบำรุงร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ได้หมดทุกส่วน คือเรียกง่ายๆว่าทั้งห้า บัวทั้งห้า ก็คือตั้งแต่ราก ต้น ใบ ดอก เม็ด เกสร นะครับ บัวหลวงกินได้หมดทุกส่วน ยกเว้นก้านที่แข็งๆ <laughs> สรรพคุณของบัวคือเป็นยาเย็นนะครับ ก็ใช้บำรุงร่างกายได้ ส่วนในคลิปนี้ผมจะกินทั้งใบ แล้วก็กลีบของดอกนะครับ รวมทั้งเกสรนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายตัวเองบ้างนะครับ เพราะเรารักตัวเองนะครับ ขั้นแรกเราก็ถวายสักการะบูชาพระพุทธองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะลามาเป็นยาเพื่อรักษาร่างกายของเราซ่อมแซมนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ